สวัสดีค่ะวันนี้เขาจะมาเล่นน้ำนะคะ อ่างโอ่งอิงค่ะ วันนี้นะคะวันที่สิบสาม
สิบหกค่ะ
สิบหกค่ะเป็นวันสงกรานต์
สิบหกเมษา ใช่ค่ะ มาเล่นน้ำบ้านแม่เช่าค่ะ น้องฟีฟ่าไม่ยอมลงน้ำ
ทำไมทำหน้าอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้เขาเห็นทำไมทำหน้าอะไรก็ไม่รู้น่าเกลียดมากเลย เมื่อกี้ลูกอันเมื่อกี้หาย
ไหนไหนมีใครมีลูกโป่งโชว์หน่อยค่ะ ลูกโป่งน้ำโชว์หน่อยค่ะ
นี่
โอ้โห
นี่ค่ะ
น้องยูโรโอ้โห มีห้อยอยู่ด้วยเหรอคะ เอาเก็บไว้เก็บไว้ในกระเป๋าเลยอ่ะลูก
มาทำแตก มาโดนลงโทษค่ะทำไม อะไรนะเมื่อกี้เขาได้สิ่งแตกมาจากประมาณ หนูก็หาเจอสักทีนี่ค่ะสวยมากเลยค่ะลูกแก้ว
ลูกแก้วสีขาวคุณคุณ ไหนน้องมามีกี่ลูกคะพี่รู้มีกี่ลูกคะเยอะไหมคะ
เยอะมากเลยค่ะ ทุกคนไม่ใช่กันโชว์เลยไม่ใช่กันจะเล่นอีทอาร์ตออดออดนี่เลย
น้อง
ทำนี้สิแก
น้องยูโรเห็นแมลงที่มือแม่ป้าอ้อมไหม น้องไม้รู้ รู้ พี่รู้เห็นแมลงที่มือแม่ไหมคะ ตัว
มด
ตัวสีอะไรคะ
เขียว
กับสีม่วง
เออตัวมันเป็นยังไงแววแววหรือสีแบบไหนคะ
สีแววแววสีเขียวสีแววแววแล้วก็
สีม่วงสีแบบเข้ม
ไม่ยอมไปเลยอ่ะลูก
แล้วก็มันมีแววแวว
ไม่ยอมไปเลยอ่ะ
น่ารักอ่ะ ไม่ใช่มันจะไม่ใช่มันจะเป็นสัตว์เลี้ยงของแม่อ้อม
โอ้ย
ขอลองจับมั่งนี่
มันมันมาเกาะเองลูก
น้ำเต็มก้น
ไปแล้วค่ะ สนุกไหมคะสนุกไหมคะ
นี่ค่ะคือน้องอุโดสุดแก้มปุยปุย นี่ ไอ้หีบทำไม หีบทำไม
น้องยูโรสนุกไหมคะ
ขอโทษเขาเลย
ฮัลโหลไม่จ๋าตั้งสมาธิตัวอะไร
หายร้อนหายร้อนหรือยังคะ
มาทำไมต้องสมาธิตัว
ก็เราทำเองอ่ะ
ลอย ไม่ ไม่มาหามาหาตัว มาทำตัวเรา เรื่องเลือดครูถ้าแบบนี้ใช่